วันนี้วันที่สิบห้านะครับ ลอยกระทงที่อำเภอราษีไศล ไงเป็นอย่างนี้ได้ล่ะครับตกตั้งแต่หกโมงตอนนี้จะ หกโมงครึ่งเรายังไม่หยุดเลยครับ เขาอุตส่าห์จัดงานที่ใหญ่โตครับ ผมก็เลยไม่ได้ออกไปเลยมันตก กลัวจะเป็นไข้ซะด้วย บ้านพี่น้องตกไหมทางอื่นจังหวัดอื่นจะตกไหมครับ วันนี้อำเภอราษีไศลนะครับวันนี้วันที่สิบห้าพย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับเฮ้ย กำเวรจริงๆ วันอื่นมันไม่มาตกไงมาตกวันนี้ด้วยนะวันที่เขาเขาจัดงานกันนะ ดูดิ ไม่หยุดเล็กเม็ดเลยนะ เขาจัดยิมริมแม่น้ำมูลครับ ที่ผมบ้านผมจะมีแม่น้ำมูลไหลผ่านนะ แต่มาปีนี้อ่ะให้เป็นอย่างนี้แหละครับ วันอื่นก็ไม่ตก และไอ้คนที่เขาเกี่ยวข้าวตากไว้ล่ะ <laughs> งอกครับวันนี้งอก เอา ตกเสร็จแล้วก็จะหนาวละทีนี้ครับพี่น้องครับ แนวโน้มน่าจะนานครับดูลักษณะแล้ว วันนี้ราคาวัวก็วัวเนื้อขายได้อยู่นะครับตัวละประมาณสองหมื่นเขาเอาไปใช้ในงานต่างๆกันนะ งานวัวเลี้ยงก็ได้แต่ว่า แจ้งนิดนึงคือด่านด่านเวียดนามมันปิดอยู่นะครับตอนนี้ออกออกไม่ได้ รอหลังปีใหม่มันจะมันจะเปิดให้ให้นำออก ข่าวนะ ยิงเท็จแค่ไหนก็เดี๋ยวผมกรองข่าวอีกทีนึงพรุ่งนี้ถ้าผมไปไหวเขาก็จะไปร้อยเอ็ดครับ ร้อยเอ็ดชมพูบุตร จะไปถามทีมงานเลยเหรอว่ามันปิดจริงหรือเปล่าไปถามไอ้เวียดมันนั่นแหละหัวหน้ามันเลยว่ามันปิดหรือเปล่า แต่ถามที่ตลาด ร้อยวารินเขาบอกว่าปิดเขาปิดเขาบอกว่าปิด ถามน้องที่เขาเอาวัวเอาควายไปขายเนี่ยขายไม่ได้เลยเขาบอก ด่านมันหยุดไม่มีใครมาซื้อเลย ซื้ออยู่แต่มันซื้อตัวเล็กไอ้ซื้อตัวใหญ่มันซื้อไปไม่เยอะนะ เอาแจ้งข่าวที่น้องทราบนิดนึง เอฟ ซี ของโชคดี ครับผม <laughs> ดูตอนนี้ดูดูผลไปก่อนครับ ผมมีเหลือคลิปอีก สามสี่ คลิปนะครับที่ลงไม่หมดเพราะว่าผมจะพยายามซอยคลิปลงประมาณแปดนาทีเก้านาทีผมจะไม่ให้ลงเยอะกว่านี้เพราะว่า มันมักติดเหลืองติดแดงมักเหลือง มันจะไม่ทันการบางครั้งก็พี่น้องจะดูคลิปที่ท้ายไม่หมดนะผมดูสังเกตดูแล้วจะลงแปด แปดคลิป ถ้ามันเจอเด้งขึ้นไปคลิปไหนของพี่น้องก็ ทนดูนิดนึงครับ ครับ ต้องใช้ไอ้กลยุทธ์ใหม่แล้วในการทำงานไม่งั้นไม่งั้น คลิปเราถ่ายมาแล้วมันไม่เกิดประโยชน์อะไรครับ ขอบคุณมากครับ โอ้ยตกบ่เศร้าเลยว่ะ <laughs> หักบ่ประเทศนี้มึง ที่นี่ราศีสไลด์นะครับจังหวัดศรีสะเกษ